ของว่างสุขภาพดี ทำง่ายใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ คุกกี้กล้วยธัญพืช ไม่ใส่น้ำตาลใช้ความหวานจากกล้วย และความกรุบของธัญพืช อร่อยแบบคลีนคลีนคนรักสุขภาพห้ามพลาด เริ่มจากบดกล้วยน้ำว้าให้ละเอียด จากนั้นใส่ข้าวโอ๊ต เม็ดฟักทอง อัลมอนด์แท่ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลูกเกด งาดำและงาขาวคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วพักไว้สัก 5-10 นาทีให้ข้าวโอ๊ตดูดซับความชื้น ตักใส่พิมพ์วงกลมนะคะ ที่รองด้วยกระดาษไขแล้วกดให้แน่นค่ะ ก่อนที่เราจะทำขนมวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ แล้วนำขนมเข้าอบที่ไฟบนล่าง 170 องศา 20 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนำออกมา แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะนำเข้าอบที่ไฟบนล่าง 170 องศาประมาณ 5-10 นาทีค่ะนำขนมออกมาพักให้เย็นสนิทก่อนจัดเสิร์ฟ จะได้คุกกี้กล้วยธัญพืชที่กรอบนอกนุ่มใน กินเล่นก็อร่อย กินคลีนก็ได้ประโยชน์ ทำง่ายอร่อยจริงลองเลยค่ะ